สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เห็นนะครับแผงที่อยู่นะครับในคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับนี่คือแผงเหรียญกระสาบนะครับหมุนเวียนปี สองพันห้าร้อย เท่าไหร่ครับ สี่สิบหก ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับในแผงนี้นะครับอ่าเป็นแผงที่ตัดมานะครับ เอฟ ซี เป็นแผงที่นักสะสมนะครับเขาตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เอฟ ซี โอเคนะครับ เอฟ ซี เป็นแผงที่ตัดมานะครับผม จะมีแค่นะครับ จะมีแค่ตัวแผงนะครับที่มีเหรียญนะครับยังครบอยู่ครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับเหรียญในแผงนะครับ ยังครบอยู่ แต่นะครับ เอฟ ซี อุปกรณ์ไม่ครบนะครับ เอฟ ซี อุปกรณ์ครบนี่ เอฟ ซี ครับอุปกรณ์ครบนี่คือนะครับคือต้องมีนะครับมีเชือกนะครับ มีปกนะครับ เอฟ ซี ครับมีปกนะครับก็นะครับเหมือนที่ เอฟ ซี เคยเห็นทั่วๆไปเนาะนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับแต่นะครับ เอฟ ซี แต่นะครับนอกจากจะปกไม่ครบแล้วนะครับ เอฟ ซี คือเหรียญนะครับที่อยู่ในแผงเหรียญนะครับเหรียญที่อยู่ในแผงเหรียญเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับเป็นนะครับเหรียญที่มีรอยมีคราบนะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้จะมาคุยกันเรื่องเรื่องนะครับ เอฟ ซี นะครับจะมาคุยกันเรื่องนะครับ เหรียญในแผงนะครับมีคราบนี้นะครับทำยังไง เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับคือนะครับแผงเหรียญกระสาบนะครับ เอฟ ซี ครับ สมมุติว่านะครับก่อนการผลิตนะครับ เอฟ ซี อย่างเช่นเหรียญกลุ่มสตางค์เนี่ยกลุ่มสตางค์หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์นะครับ เอฟ ซี คือ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เอฟ ซี ครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เหรียญที่เป็นกลุ่มสตางค์เนี่ยครับผมคือ ก่อนที่นะครับจะนำบรรจุในแผงนะครับ F F C ครับเหรียญนะครับเหรียญนะครับบางเหรียญในบางแผงก็ไม่ได้สวยนะครับถึงขนาดนั้นนะครับ เอฟ ซี เมื่อนำมาบรรจุใส่ในแผงครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนำมาบรรจุใส่ใส่ในแผงครับก็นะครับก็จะเป็นนะครับแบบนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ อ่าคือนะครับถ้า เอฟ ซี นะครับจะเลือกนะครับ ซื้อแผงเหรียญนะครับก็ถ้า เอฟ ซี นะครับคุยกับผู้ขายได้ก็คือว่าขอถ่ายทุกเหรียญนะครับให้ละเอียดเท่าที่จะทำได้อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นสิทธิ์ของเราและก็นะครับถ้าพ่อค้านะครับ ถ้าพ่อค้าเขาจริงใจนะครับและก็อยากขายของจริงๆนะครับ เอฟ ซี ครับเขาก็จะถ่ายให้นะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทุกอย่างนะครับ เอฟ ซี ครับของ ของแผงนั่นเองครับผมให้เรานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่คือถ้าเขาอยากขายนะครับ นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เห็นคราบไหมครับเหรียญสิบครับผมเนี่ยเหรียญสิบนะครับคราบบนเหรียญสิบนะครับเนี่ยด้านด้านบนนะครับเนี่ย นะครับเหรียญหนึ่งบาทเหมือนกันครับเนี่ยก็จะเกิดคราบดำๆนะครับ เอฟ ซี ครับ คราบก็คือเป็น นะครับอาจจะเป็นคราบเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับผมไม่ซีเป็นคราบเป็นรอยนะครับนะครับ ผมก็ไปนะครับพยายามสืบค้นข้อมูลนะครับจากหลายๆนะครับ จากหลายๆเพจนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับแผงเหรียญกระสาบเนี่ยครับผมนอกจากนะครับ อ่านอกจากแผงเหรียญนะครับปีสองห้าสามศูนย์แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับคือไม่นับปีสองห้าสามศูนย์แล้วนะครับก็มีแผงปีสองห้า สี่ศูนย์นะครับผมที่นะครับนักสะสมนะครับนิยมสะสมนะครับได้มีราคาเล่นหาสูง ถ้าพูดถึงปีสองห้าสามศูนย์ครับ เอฟ ซี ปัจจุบันปีสองห้าหกห้าก็การเวลาผ่านมาสามสิบห้าปีแล้วนะครับ เอฟ ซี แผงเหรียญปีสามสิบนะครับ เอฟ ซี คือเป็นแผงเหรียญอีกแผงเหรียญหนึ่งนะครับที่นะครับผมเห็นเยอะที่สุด ว่านะครับสภาพของแผงและก็เหรียญในแผงนะครับผมมีความเปลี่ยนไปนะครับมีความเปลี่ยนไปในพูดในที่นี้คือนะครับแผงเหรียญนะครับไม่ค่อยสวยครับ เอฟ ซี ครับแผงเหรียญจะไม่ค่อยสวยครับ เอฟ ซี นะครับแผงเหรียญจะไม่ค่อยสวย เนื่องจากว่านะครับ เอฟ ซี หนึ่งนะครับการเก็บรักษานะครับการเก็บรักษาแผงเหรียญของเรานะครับนักสะสมที่ได้ไป เก็บรักษาไม่ดีครับ เอฟ ซี คือ เก็บรักษาไว้ทั่วไปนะครับ ไม่รู้ว่านะครับควรจะเก็บรักษาแผงยังไงให้ คือเหรียญในแผงเนี่ยถนอมไว้ให้นานที่สุดนะครับไม่มีรอยไม่มีคราบนะครับเหมือนที่อยู่ใน ในคลิปวิดีโอนี้ครับเนี่ย นี่ครับ คือนะครับ อ่าผมนะครับหาข้อมูลมานะครับปรากฏว่าครับวิธีการเก็บแผงเหรียญนะครับที่ดีก็คือนะครับเก็บในที่ที่อุณหภูมิต่ำครับเก็บในที่ที่เย็นครับ เอฟ ซี เมื่อเก็บในที่ที่เย็นและไม่ร้อนแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับเหรียญที่อยู่ในแผงนะครับก็จะนะครับสามารถอยู่ได้นาน เอฟ ซี ครับมีนะครับนักสะสมหลายคนนะครับ เอฟ ซี ครับมีนักสะสมหลายท่านนะครับก็นะครับ อันนี้คือนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าถ้าใครจะนะครับถ้าใครจะทำตามก็ได้ก็คือว่านะครับสมมุติว่านะครับ เอฟ ซี นะครับมีแผงเหรียญกระสาบปีสองห้าสี่ศูนย์ เอฟ ซี ครับสมมุติว่าตอน เอฟ ซี ได้มานะครับสภาพยังโอเคอยู่นะครับ ถ้า เอฟ ซี คิดว่านะครับ จะตั้งใจเก็บรักษาเหรียญในแผงก็คือนะครับเหรียญในแผงจะมีเหรียญห้าบาทปีสี่สิบเนาะเป็นตัวติดลำดับที่หนึ่งที่หายาก ถ้า เอฟ ซี เห็นว่าแผงเหรียญสวยนะครับ เอฟ ซี ครับคือผมแนะนำให้ เอฟ ซี นะครับผมแนะนำให้ เอฟ ซี นะครับอ่าระเบิดแผงก็คือว่าแกะเอาเหรียญในแผงนะครับผมแกะเอาเหรียญในแผงไปนะครับไปเกรดนะครับ เอฟ ซี ครับส่งเกรดครับครับผมครับ เนี่ยครับ เหรียญที่อยู่ในแผงเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นเหรียญสิบเนี่ยเหรียญสิบสมมุติว่าอยากได้เหรียญสิบเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าแกะแล้วก็คือแผงนั้นเนี่ยคือเป็นแผงชำรุด และใช้ไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ มีนักสะสมหลายท่านนะครับที่ผมไปค้นหาข้อมูลมานะครับก็บอกว่านะครับวิธีการเก็บเหรียญนะครับที่ดีและง่ายๆก็คือเริ่มจากนะครับ เอาเหรียญนะครับซีลนะครับใส่ทองแก้วครับผมซีลใส่ทองแก้วนะครับ และก็นะครับถ้าจะให้ดีอีกขึ้นมาอีกก็คือว่านะครับใส่เมาส์นะครับผมใส่เมาส์หรือตลับ อะคริลิกนะครับผม เอฟ ซี และนะครับระดับสูงสุดก็คือว่าระดับที่ดีที่สุดก็คือนักสะสมเขาทำกันก็คือนะครับ ส่งเหรียญนะครับใส่ตลับออกไปส่งไปเกรดนะครับ เอฟ ซี ครับตามที่ผมได้เคยให้ข้อมูลไว้นะครับครับครับ เอฟ ซี ครับผมส่งเหรียญเราเนี่ยไปเกรดนะครับผม คือ บริษัทที่รับเกรดนะครับ เอฟ ซี ก็จะนะครับไม่ใช่ตรวจความสวยของเหรียญอย่างเดียวนะครับเขาก็จะตรวจนะครับว่าเหรียญเรานี่แท้หรือปลอมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่านะครับเพราะว่าบริษัทนะครับสถาบันที่ ระดับมาตรฐานขนาดนั้นนะครับ เอฟ ซี ถ้านะครับมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเขาก็จะต้องชดใช้นะครับเงินนะครับแทนให้กับเรานะครับกรณีที่เขานะครับทำผิดพลาดขึ้นมานะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ นี่คือแผงเหรียญนะครับ เอฟ ซี ปีสองห้าสี่หกครับ อันนี้เนี่ยปีแพะได้เองครับผม เอฟ ซี ครับผมปีแพะครับ นะครับ เอฟ ซี ก็ลองนะครับ ก็ลองสังเกตนะครับแผงเหรียญกระสาบของตัวเองดูนะครับว่าแผงเหรียญนะครับมีรอยมีคราบมีอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ เอฟ ซี ครับคือ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เอฟ ซี นะครับสมมุติถ้าเราลงขายเนาะ เอฟ ซี คิดว่าจะมีคนที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ก็ต้องวิเคราะห์นะครับ ในจุดนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพื่อนะครับเพื่อให้นะครับเพื่อให้อ่า เพื่อให้เรานะครับผมก็คือว่านะครับเผื่อเราอยากขายครับผมเผื่อเราอยากขายแผงเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เผื่อเราอยากขายแผงเนี่ยครับเราก็จะขายได้นะครับแล้วก็ได้กำไรก็ได้กำไรครับผม เอฟ ซี ครับผม อ่า โอเคนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับต่อไปนะครับมาดูนี่นะครับผม เอฟ ซี นะครับ นี่คือนะครับเหรียญที่อยู่ในตลับเกรดนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญเป็นแผงเหรียญนะครับตลับเกรดขอไปครับเป็นตลับเกรดนะครับที่ผมนะครับ สะสมไว้นะครับตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมานะครับผม เอฟ ซี นะครับ โอเคนะครับเก็บสะสมไว้เพื่อดูนะครับ เอฟ ซี ทีนี้มาถึงหัวข้อนะครับว่าทำไมนะครับต้องส่งเหรียญออกไปเกรดนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับปัจจุบันนี้กระแสการสะสมเหรียญในประเทศไทยนะครับพัฒนาไปมากนะครับและก็รวดเร็วนะครับผม เอฟ ซี หากว่านะครับ เอฟ ซี จะสะสมเหรียญนะครับอย่างมืออาชีพและให้ง่ายต่อการดูแลรักษานะครับคงหนีไม่พ้นนะครับ อ่าคงหนีไม่พ้นนี่นี่แหละครับการส่งเหรียญออกไปเกรดนี่แหละครับ เอฟ ซี นะครับเพราะว่านะครับการส่งเหรียญไปเกรดนะครับเหรียญเกรดนะครับผมเหรียญตลับเกรดเนี่ยครับ สากลนะครับให้การยอมรับนะครับผม เอฟ ซี นะครับนะครับแต่ถ้านะครับแต่ถ้า เอฟ ซี มีเงินทุนมากๆนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับใช้วิธีส่งเหรียญไปเกรดนะครับ นักสะสมเขาบอกว่านะครับเขามองว่าเป็นการออมนะครับเป็นการออมอย่างหนึ่งนะครับและเป็นการออมในระยะยาวนะครับใครที่จะทำเป็นเรื่องเป็นราวเช่นนะครับเกี่ยวกับเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับวงการเหรียญนะครับผมก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับยิ่งยิ่งถ้าเป็นนะครับเหรียญที่นะครับได้ค่าความสวยหรือ เอ็ม เอส สูงๆนะครับหรือเป็นแชมป์เป็นอะไรนะครับ เอฟ ซี ครับถ้าถือครองไว้นานนะครับตอนเศรษฐกิจดีก็สามารถนะครับทำกำไรให้เราได้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับแต่มีข้อควรระวังนะครับ เอฟ ซี นะครับในการ ที่ผมแนะนำไปก็คือว่าการสะสมเหรียญนะครับ เอฟ ซี นะครับใช้เงินจำนวนมากนะครับผมพอสมควรนะครับ ใครหากจะสะสมนะครับโดยเฉพาะพวกเหรียญเนื้อเงินขัดเงานะครับหรือนะครับทองคำอะไรอะไรประมาณนี้ครับผมจะใช้จะใช้เงินหลักหมื่นนะครับหลักแสนหลักอะไรก็ว่าไปครับผม เอฟ ซี นะครับ ถ้านะครับคนที่ไม่มีนะครับเงินนะครับ มากๆนะครับเงินถุงเงินถังอะไรมากประมาณนี้ครับผมก็อาจกระทบนะครับ กับคนที่อยู่รอบข้างเราได้นะครับโดยเฉพาะพ่อแม่นะครับผม เอฟ ซี ครับ ก็มีนะครับฝรั่งนะครับผมก็มีฝรั่งเขาแนะนำนะครับเขียนไว้ในหนังสือว่านะครับ การนะครับสะสมเหรียญที่ชาญฉลาดนะครับควรที่จะนะครับเลือกสะสมนะครับเหรียญที่นะครับเหรียญอ่าเพียงไม่กี่เหรียญนะครับเช่น สี่ ห้า เหรียญอะไรประมาณนี้ครับผม เอฟ ซี ครับและก็นะครับคือเหรียญที่สะสมเนี่ยคือ ให้สะสมเหรียญที่เป็นเหรียญตลาดนะครับและก็สามารถที่จะทำกำไรได้ในอนาคตครับ เอฟ ซี คือสมมุติว่าผมซื้อเหรียญนี้มาห้าเหรียญอย่างเงี้ยสมมุติว่าอีกสักพักหนึ่งผมปล่อยออกไปสี่เหรียญ ราคาที่ผมปล่อยออกไปสี่เหรียญเท่ากับที่ผมซื้อมาห้าเหรียญ เอฟ ซี ครับเท่ากับเหรียญที่เหลือก็คือที่เหรียญที่ยังไม่ได้ขายนี่ก็คือกำไรเรานะครับผมไม่มีต้นทุนครับนี่แหละครับคือนะครับนี่แหละครับคือเสน่ห์นะครับเสน่ห์หนึ่งนะครับของวงการนะครับนักสะสมครับ เอฟ ซี ครับผม ถ้าเราทำแบบนี้ได้ครับผม F F เอฟ ซี ครับการสะสมเหรียญครับก็จะเป็นเรื่องสนุกนั่นเองครับผม เอฟ ซี ครับ ใหม่ๆครับ เอฟ ซี ใหม่ๆเนี่ยนะครับใหม่ๆผมแนะนำว่านะครับ เอฟ ซี คือให้เริ่มนะครับสะสมเหรียญนะครับ ที่ราคาไม่สูงก่อนนะครับผม เอฟ ซี ครับเริ่มสะสมเหรียญที่ราคานะครับ ไม่สูงก่อนเพราะว่านะครับถ้าเรานะครับเพิ่งเข้ามา ทุนเรายังไม่มีอย่างเงี้ยเราไปไล่เก็บนะครับเหรียญที่นะครับราคาสูงๆเลยนะครับผม เอฟ ซี ก็จะทำให้เรานะครับเกิดอุปสรรคได้นะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ ครับสมมุติว่าคนที่ คนที่อยาก เข้ามาจริงๆจังๆเนาะอย่างจริงจังครับแนะนำแนวทางกันไปนะครับ เอฟ ซี ครับผม แนะนำแนวทางกันไปนะครับอ่าก็คือว่านะครับถ้าจะเป็นไล่เก็บนะครับเหรียญที่นะครับราคาสูงที่เป็นตัวติดคงจะลำบากนะครับ แล้วก็เป็นภาระของคนรอบข้างของเราได้นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับ เอฟ ซี ครับผมคือนะครับทุนก็สำคัญ ครับถ้าเรามีทุนนะครับถ้าเรามีทุนมีอะไรนะครับเยอะนะครับก็ก็โอเคอยู่นะครับ ก็เหมาะที่จะทำอยู่ เอฟ ซี ครับนี่แหละครับ ต่อไปนะครับ เอฟ ซี ครับทำไมต้องส่งเหรียญไปเกรดเนาะ เอฟ ซี ครับผมนี่แหละเหรียญเกรดก็คือว่าครับมาเข้าหัวข้อนะครับพูดไปก็นะครับออกนอกเรื่องอีกแล้วครับผม เอฟ ซี นะครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ หนึ่งนะครับการนะครับการเกรดนะครับผมก็จะทำให้เหรียญนะครับที่อยู่ในตลับนะครับอยู่ได้นานที่สุดนะครับนักสะสมทุกท่านนะครับทุกคนต่างลงมติและได้ข้อสรุปแบบนั้นนะครับว่านะครับเหรียญที่อยู่ในตลับเกรดนะครับ คงอายุนะครับได้นานที่สุดนะครับกว่าที่อยู่ในแผง เอฟ ซี ครับ อ่า และก็นะครับ เอฟ ซี ครับอ่าแต่ว่านะครับก็มีนะครับข้อจำกัดนะครับในการส่งเหรียญไปเกรดอยู่ เอฟ ซี ฟังนะครับหนึ่งข้อจำกัดนะครับผมก็คือว่านะครับอ่าที่จะส่งไปเกรดต้องคือเหรียญหรือแบงค์นะครับผม เอฟ ซี ครับต้องนะครับต้องคือ ต้องนะครับเหรียญหรือแบงค์ต้องสวยนะครับคือไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วครับพอพออ่า พอผลลัพธ์ออกมาก็คือว่านะครับอ่าทางสถาบันนะครับ สถาบันส่งกลับมาปรากฏว่านะครับได้ค่าความสวยนะครับไม่คุ้ม พอมาขายออกก็ครับไม่คุ้มค่าส่งครับผม เอฟ ซี ครับเพราะว่าต้องมีค่าส่งและก็ค่านะครับภาษีอีกด้วยนะครับผมที่ต้องจ่ายนะครับผม นะครับแล้วก็สองนะครับคนที่จะส่งในไปเกรดภาษาอังกฤษนะครับต้องได้ด้วยนะครับผมภาษาอังกฤษต้องดีด้วยนะครับ โดยส่งโดยใช้แบบฟอร์มนะครับที่เขากำหนดไว้คือแบบฟอร์มที่มาตรฐานนะครับ เอฟ ซี ครับนะครับ หากนะครับเราไม่เข้าใจอีกแหละเขียนส่งผิดพลาดอะไรประมาณนี้เงินที่เสียไปก็เสียฟรีนะครับ ครับเหรียญเหรียญนะครับก็เกรดไม่ได้อีกก็เป็นปัญหาตามมาครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ปัญหาในเรื่องการนะครับ สูญหายของพัสดุระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ เป็นปัญหาที่ผมนะครับ ผมนะค้นหาเจอในนะครับอินเทอร์เน็ตมากที่สุดนะครับผม เอฟ ซี ครับ เมื่อเหรียญกลับมานะครับผมสมมติว่าทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยนะครับ หากมีการดำเนินการนะครับอย่างถูกต้องนะครับก็อาจจะทำให้เรานะครับไม่ต้องเสียภาษีค่าใช้จ่ายแต่อาจเข้าใจไม่เข้าใจข้อจำกัดนี้นะครับผม เอฟ ซี ก็จะทำให้นะครับเรานะครับเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับโดยไม่จำเป็นนะครับแทนที่จะได้นะครับเหรียญมาในมาในราคานี้นะครับบวกค่าดำเนินการนิดหน่อยนะครับก็อาจจะอ่าก็อาจจะเสียตังค์เพิ่มโดยใช้เหตุกลายเป็นว่านะครับส่งไปเกรดนะครับขาดทุนนะครับไม่คุ้มกับค่าที่ที่เราดำเนินการนะครับถ้าใครรู้จักนะครับคนในวงการนะครับที่เคยทำแบบนี้มานะครับก็สามารถที่จะขอใช้บริการนะครับนักสะสมคนนั้นได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับผม เอฟ ซี ครับก็ ก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นความรู้นะครับผมให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ก็นะครับมาด้วยสาระนะครับผม เอฟ ซี ครับ มาด้วยสาระนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบรบือรักเรียนนะก็นะครับรบกวนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์วันนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ